ถ้าพูดถึงนะครับในถือในตระกูลเรือธงของ Samsung นะครับ หลายคนก็คงจะนึกถึงกับ Galaxy S แล้วก็ Galaxy Z Fold นั่นเอง วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับสำหรับทั้งคู่นี้นะครับ ทั้ง Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ นี่คือเครื่องที่ผมใช้เอง และ Z Fold หก นะครับ ที่เพิ่งจะ Review ไปนะครับ มาดูกันว่าทั้งคู่นี้มันมีความแตกต่างกันอย่างไร และคุณจบที่ตัวไหนน่าจะดีที่สุดครับ ในแล้วนะครับเราก็จะมา Review ตัว Samsung Galaxy Z Fold หก แล้วก็ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra ที่ไปเปรียบเทียบกันแล้วนะครับ ก็ขอเข้าสปอนเซอร์นิดนึงนะครับสำหรับเคสที่เราใส่อยู่นี้นะครับ ก็เป็นเคสของ Caseify นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าที่จริงอ่ะมันมีหลายลายนะครับ โดย เอส ยี่สิบสี่ นั้นใส่เป็นลายของโดเรมอนครับ ส่วนอันนี้ก็คือเป็น Edition ใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งเป็นเคสใสและเป็นเคสแบบแยกที่มีความแข็งแรงค่อนข้างสูงนะครับ และที่สำคัญครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบเคสนิ่มเท่าไหร่นะครับ ตัวเคสนี้ก็เรียกได้ว่ามีความแข็งแรงอยู่ประมาณนึงนะครับ แล้วก็มีการผลิตนะครับจากตัวของ material ที่เป็นพลาสติกนะครับรีไซเคิลมา หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าค่อนข้างที่จะแข็งแรงเอามากๆ แล้วก็ยังมีการรักโลกอยู่ครับ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ผ่านทาง caseify dot com ครับนะครับ ตอนนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของรูปร่างหน้าตากันก่อนนะครับหลายคนอาจจะบอกว่า เอ้ย งบประมาณก็เรียกได้ว่าห่างกันอยู่ประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ โดย Z Fold หก นั้นจะมีราคาเริ่มต้นที่ หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท แต่ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra นั้นนะจะมีงบประมาณอยู่ในช่วง สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท อันนี้เอาราคาเปิดตัวไม่รวมโปรโมชั่นไม่รวมส่วนลดอะไรทั้งสิ้นมานะครับ ก็แน่นอนครับว่าพอเป็นตัวนี้ซึ่งมันพับไม่ได้ก็เลยทำให้กลไกอะไรต่างๆนั้นก็เลยราคาถูกลงแต่อย่างไรก็ตามครับ สิ่งที่ตัวใหม่นั้นก็ได้นะครับ จุดเด่นก็คือหน้าจอด้านนอกเนี่ยมันก็จะมีขนาดที่กว้างขึ้นทำให้สามารถพิมพ์ได้ง่ายมากขึ้น แต่ก็อาจจะไม่เท่ากับรุ่นนี้ที่มันกว้างจริงแล้วก็สามารถพิมพ์แบบนี้ได้แบบสบายๆนะฮะ แต่ว่ามันจะมีดีตรงที่นี่ครับ เวลามันกลาง คือถ้าสมมุติเป็นคนที่ business เยอะๆ ใช้งานหน้าจอข้างในเยอะนะครับ หน้าจอของตัว Z Fold หก ก็จะมีความได้เปรียบ เพราะว่าความที่มันกว้างกว่าแบบนี้ เลยทำให้สามารถที่จะใช้งานได้ดีกว่าในเรื่องของการทำงานแบบ multitasking แต่เรื่องที่ดีไซน์ของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra นั้นจะได้เปรียบนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ Body แบบไทเทเนียมนะครับ ก็จะมีความแข็งแรงและก็ทนทานนะครับ ขนาดผมใส่เคสเนี่ย ปกติถ้าเป็นวัสดุอื่นเนี่ย มันอาจจะมีเรื่องของริ้วรอยอะไรเกิดขึ้น แต่นี้ก็มีแบบมีคราบบ้างนะครับ เดี๋ยวเช็ดก็ออกครับ อันนี้ก็เลยไม่ต้องเป็นห่วง และอย่างหนึ่งนะครับ นี่ครับ อาวุธไม้ตายของ เอส ยี่สิบสี่ S Pen ในตัว หมายความว่าอะไร หมายความว่าคุณสามารถที่จะเอา S Pen เนี่ยเขียนนะครับ สิ่งต่างๆได้ในขณะที่ โฟร์ หก นะครับ ก็ต้องใช้ปากกาที่อยู่ภายนอกนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ ซึ่งก็คือปากกา Samsung S Pen Pro นะครับ S Pen Pro นะครับ ไม่ใช่ Pro นะครับ ข้อดีของ S Pen Pro ก็คือนี่ครับ คือสามารถที่จะสวิตช์ได้ระหว่าง S Pen ธรรมดาแล้วก็กับ ซี โฟร์ นะครับ ซึ่งข้อดีนะครับของปากกาแท่งนี้คือ สามารถที่จะปรับใช้งานได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามนะครับ แต่ว่าการเอาปากกาแท่งนี้ไปเขียนคือเขียนไม่ได้นะ เนี่ยมันจะขึ้นเตือนเลยนะครับ แบบนี้ ต่อให้คุณเอาอะไรไปใช้งานก็ตามนะครับ มันก็จะไม่สามารถที่จะใช้งานได้นั่นเอง เพราะว่าหัวมันอาจจะไม่เหมือนกัน แล้วก็การตั้งค่า setting อะไรต่างๆเนี่ย พอเป็นการปรับสวิตช์มันจะทำให้เรื่องของการกดของปากกานั้นนะมีความ soft ลงเพื่อเหมาะกับหน้าจอแบบนี้นั่นเอง อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ต้องชื่นชมกับ Samsung Galaxy Z Fold หก นะครับ ก็คือเรื่องของลำโพงครับ คือลำโพงตัวนี้จะมีขนาดที่ใหญ่กว่า เอส ยี่สิบสี่ นะครับ ทางด้านบนและด้านล่างก็เลยทำให้เสียงนั้นนะเวลาที่เปิดนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์คือดังกว่าประมาณหนึ่งเลยทีเดียวครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครแบบอยากได้ที่มือถือที่เสียงดังนะครับ คือที่จริงเลือก เอส ยี่สิบสี่ ธรรมดามันก็ได้อยู่แหละ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณเป็นมือถือพับได้เนี่ยมันก็จะมีการปรับมิติอะไรต่างๆได้ เพราะว่าลำโพงนั้นอยู่ทางด้านบน เวลาที่เราเปิดเนี่ยมันก็คือจะเรียกว่าไงเดียเรียกว่ามันไม่โดนกล้องแล้วกันเนาะ คือถ้าเปิดปุ๊บเนี่ยลำโพงมันจะอยู่ข้างล่างแล้วมันจะทำให้เป็นมิติที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ มันจะเปิดลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ อ่ะไหนๆมาพูดถึงขนาดนี้แล้ว ก็พูดถึงดีไซน์ของเรื่องกล้องกันต่อเลยแล้วกันเนาะ เรื่องกล้องนะครับ ก็คือเอาง่าย คือทั้งคู่เนี้ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วครับ คือ ซี โฟร์ นั้นอาจจะไม่ได้ในเรื่องของการซูมมากมายนักนะครับ กับความละเอียดที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลในตัวหลักนะครับ แต่ว่าตัว เอส ยี่สิบสี่ Ultra นั้นก็จะมาพร้อมกับ สองร้อย ล้านพิกเซล แต่ภาพออกมานั้นนะก็คือขึ้นอยู่กับรสนิยมของคุณเลยว่าคุณชอบโทนแบบไหน ซึ่งภาพนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันว่ามันจะออกมาเป็นโทนแบบไหนนั่นเองครับ ส่วนฟีเจอร์และ performance นะครับ อันนี้เราอาจจะไม่ต้องพูดถึงกันเยอะนะครับ เพราะว่าที่จริงอ่ะ โดยสเปคนะครับ ถือว่าทำได้ใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือเป็น Snapdragon แปด Gen สาม for Galaxy เหมือนกันทั้งคู่ แต่ว่าสิ่งที่ Samsung อ่า Galaxy Z Fold จะได้เปรียบในปีนี้ก็คือการเพิ่มแถบระบายความร้อนนะครับ แต่ว่า Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ ก็มีการเพิ่มเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของส่วนนี้ผมคิดว่าอ่า performance อะไม่น่าเป็นห่วงทั้งคู่เลย แต่ว่าถ้าถามว่าเวลาเล่นเกมนานๆแล้วใครร้อนเร็วกว่ากัน ก็ต้องบอกว่าเป็นฝั่งตัวนี้ เพราะว่า Samsung Galaxy Z Fold หก นั้นนะมีแผ่นประมาณช่วงแค่ฝั่งนี้นะครับ มันไม่ได้มีอีกฝั่งหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการระบายความร้อนก็อาจจะเป็นจุดด้อยอยู่นะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับก็แล้วแต่คนใช้นะครับ เนื่องจากเครื่องนี้เป็นเครื่องหลักในชีวิตประจำวันผมเนี่ย ผมก็จะมีการใช้เยอะอยู่ประมาณหนึ่งนะฮะทำให้ในเรื่องของการทดสอบแบตเตอรี่ออกมานะครับ ก็มีการใช้งานแบบเยอะ แล้วก็มีการต้องการใช้งานระหว่างวันด้วยประมาณหนึ่งรอบนะครับ ส่วนถ้าผมใช้เจ้าตัวนี้หนักๆเนี่ยผมก็ต้องชาร์จอยู่เหมือนกัน แต่ชาร์จสองรอบครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ของมันนั้นมีขนาดที่เล็กกว่าตัว เอส ยี่สิบสี่ ความเร็วในการชาร์จแน่นอนครับว่าถ้าเป็น เอส ยี่สิบสี่ Ultra นั้นก็จะได้กำลังชาร์จสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับแบบสาย ส่วนระบบไร้สายนะครับทำได้อยู่ประมาณช่วง สิบห้า นะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ได้เร็วมากสำหรับในเรื่องของระบบที่เป็นไร้สายนะครับ ส่วน Z Fold หก ยังได้ระบบชาร์จแบบเดิมคือ ยี่สิบห้า วัตต์นะฮะ แล้วก็ระบบการชาร์จไร้สาย สิบห้า วัตต์ ดังนั้นเนี่ยระบบชาร์จไม่ได้เปลี่ยน แต่ว่าพอขุมพลังมันเปลี่ยน ก็เลยทำให้ในเรื่องของ performance น่ะ เรียกได้ว่าแรงขึ้นนะ แต่ว่าภาพรวมแล้วมันสรุปหลักมาเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสรุปกันดีกว่าครับ จบกันไปแล้วนะครับ ทั้งคู่ก็ต้องมาสรุปกันนะครับ ก็ขอแยกสรุปรุ่นนะครับ โดยเราจะเริ่มจาก เอส ยี่สิบสี่ Ultra กันก่อนนะครับ เอส ยี่สิบสี่ Ultra นั้นก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการใช้งานมือถือที่เรียกได้ว่าครบจบในเครื่องเดียว เพราะว่ามันมี S Pen มันมีกล้องที่ซูมได้ และมันมีในเรื่องของ performance ที่ค่อนข้างดี แถมแบตเตอรี่อึดและชาร์จไฟได้เร็วกว่า แน่นอนครับว่าอาจจะไม่เหมาะกับคนที่ขี้ซุ่มซ่าม หรือว่าต้องการวัสดุที่แบบยังไงก็ได้อะไรเงี้ยครับ ต้องการความที่เป็น professional มากกว่านะครับ เอส ยี่สิบสี่ Ultra ก็เลยจะตอบโจทย์ในเรื่องนี้ และที่สำคัญครับ ในเรื่องของสีสันตัวนี้ก็ถือว่ามีให้เลือกค่อนข้างเยอะ แล้วก็body เป็นรุ่นเดียวที่เป็นไทเทเนียมของปีนี้ ก็เรียกได้ว่าถ้าใครคิดว่าเอ้ยอยากได้ในเรื่องของความแข็งแรง แล้วก็ในเรื่องของประสิทธิภาพอะไรต่างๆในภาพรวมนะครับ เอส ยี่สิบสี่ Ultra ก็ยังถือว่าเป็นเรือธงที่เรียกได้ว่าน่าสนใจสำหรับ Samsung ครับ ต่อด้วยนะครับ นี่ครับ Samsung Galaxy Z Fold หก นะครับ Z Fold หก นั้นนะออกแบบเพื่อในการใช้งานกับหน้าจอด้านในนะครับ เพราะว่าหน้าจอด้านในนั้นค่อนข้างที่จะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับเนี่ยก็เปิดได้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะใหญ่จริงอะไรจริงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ใช้หน้าจอด้านในเนี้ยมากสักเท่าไหร่หรือว่าอ่าเป็นคนที่ไม่ได้เปิด multitasking หรือเป็นคนที่คิดว่าแท็บเล็ตไม่มีความสำคัญนะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับคนในกลุ่มนี้มากสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นคนที่ต้องการทำงานแบบเหมือนกับที่เป็นแท็บเล็ตนะครับพกพาได้ แล้วก็เน้นความสะดวกสบาย กล้องอาจจะไม่ได้แบบเลิศเลอ perfect มากนัก แต่ใช้งานได้ดี นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ทั้งคู่อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปว่าราคาเนี่ยมันต่างกันอยู่ประมาณ สองหมื่น เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ต้องลองพิจารณากันดูว่าคุณอยากได้มือถือทรงธรรมดา แต่ว่าประสิทธิภาพสูง ความจำสูงด้วย ถ้าสมมติว่าเลือกรุ่นถูกนะครับ รุ่นถูกตัวนี้เริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน จบที่ หกหมื่นสองพัน หกหมื่นสองพัน นี่คือหนึ่งเทราไบต์แล้ว ในขณะที่ตัวนี้นะครับก็คือสตาร์ทที่ หกหมื่นสามพัน กับในเรื่องความจุสองร้อยห้าสิบหกกิก และไปจบที่หนึ่งเทราไบต์ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับ ก็ลองพิจารณากันดู เพราะว่าไม่มีใครผิดใครถูกในการเลือกซื้อมือถือ ขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณเองครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้ พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวใดนั้นรอติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน facebook dot com slash bigglive เช่นเคยครับ